กับปะเสียงกามจางพางพื้นเนื้อเสียงวามกับปะสีใสพายเพิดเสียงฝ่ายเลิศด้วยใยบัวสางสายหัว ส่วนแก้วเหลื่อมเลือดแล้วด้วยไหม ข้ามนายนับ คอนควงทองเป็นพื้นบางสับใบบางแพงพวนข้า คำแสนคำตาวางแวนสับ เสียงสร้างใหญ่เงียงย่อเขา ทองเป็นเพื่อนบางเบา เพียวพองกระทำด้วยเส้นไฟเลือเลือดยองยอง พวงเปียวผู้ยงเยีย ผ้าลายกางเปียมพันที่พดเปียเตและตกแต่งกางขาวแข็งเข้มขาวเป็นเส้นแหลมเหลืองยาว ใหญ่ยอดสาวเส้นสอนสนกลาง สายฟื้นคำเดียวฟตำเพียนพร้อมพร้อมวันคืน ทองเป็นเพื่อนยิ้มสุดกันนานเพียนลามด้วยลายดอกแลมดวงเครื่องจูมจี้เจ้าเจ้าจอก็เป็นซอเหลื่อมหลายวันสามภาษาเมียนตกจี ตาหนู มาเมีย เลี้ยง ยงอมตาหนึ่งหุบมามยางว่องไว้ตาหนึ่งหุบรถไฟกวายกงมางตาหนึ่งหุบ ดวนลางด้วยคนยางทางตีนยอมลายขีนเกียงอ่อง ใน ผ้าพรพื้นดี ตาหนึ่งหุบลามเจ้าคูตาหนึ่งหุบบริสุทธิ์ด้วยหุบนางตามหนึ่งหุบดู ลางด้วยตัวมอง สัง มองกระต่ายเตียนตามหนึ่งห่วมกับ ตายเลียน หัว กา ดู ตะหัวแพ้คำคำยองยกเลยยกแรงตั้งหัวเกี่ยวแก่นุ่งทอง ตาหนูเป็นน้ำมาสมุ เตฟองอยู่ในลวด ตา หนึ่งหัวลำจันสีสิ่งเพื่อโคสร้างตาหนึ่งหัวแม่ ก่อนใส่น้อง เหมือนสอนคอนและจุบแก้มตาหนึ่งหัวผู้สาวยุ่มเยี่ยม แย้มเป็นหัวตา ชายดี ตาหนึ่งหัวผู้หญิงตีอกคำไม่หาสู่ตันหัวยงผู้ มา ยุงเมีย ง ตาเนื้อ เจียเบียน บัว เจียมแอนตะนหูสลายแวนแล้วแลวิโพ เนื้อ บายกายแลนลมไหลตาหนึ่งโอผู้สาวทัดดอกไม้และและและมายาม ตาหนึ่งโหมสังกลน้ำเป็นเนินเปียงเจลวิกพ่อมูสังการตาหนึ่งโหบไปอยู่ลาแลนแองแอง ตา หนึ่งโหมเท้าแอนมีศีลตาหนึ่งโหมน้องน้อยจะไม่อยู่แสมซ้อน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 จะละเวกจันแกมกิ่งตาหบมามิงอาชาใน ขีลาเรียบไปพังเต้นไตตามโค งสาเผาอยู่ อยู่ละยาม ตา หนึ่งหวมสมพุลนาน้อยสอยสุลพีจำปีปางกันในกลางการเกณฑ์ทานเทียนเหลืองก้อมเหลืองดีโดนลายลางทานเทียนขาวก้องขาวดีโดนสังอาทานเทียนแดงก้อมแดงดีดังน้ำข้างเหลื่อมไหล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 ลังลัง เสียงทานเทียนเขียวก้อนเขียวดีเงียบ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 คือดังปีกแมงทับเหลืองเงียบเงียบเหมือนดังบุตรสัมบาบันเงีย เอาละโจไว้เนียนครกันบันคำองค์พระเวททรงธรรมรับเอาขันดอกไม้ประชาไทยเยือนถวาย ลาสิกขาจากค่ายลัดสีเพศสลาเสียนรับกาสาพื้นแพงพระแม่แจงจัดตอน พร้อมบางอ่อนมาศิลาลาสิกขาสิของเต่าเจ้าประชาพี่น้องในห้องก็เสื่อนสม ฟังเสียงแตกตอมตอมสมเจตนาปองไผก็ห้องห้องใสได้เที่ยวไผเรื่องลามพากันล้อนแลมยังในวันเดือนหนึ่งเอื้องขนึงวันหาวได้สมดาวเสื่อมกระใจ องค์พระเวทก็จึงได้เอื้อนสั่งภูมิสถานคอยสำลานลุง อยู่สถาสเตียนยัง มาเลยย้อยแขวนย้อยเดียรันดาสุมพักษาวัดนี้สุมพึกษาสาเสือคงมันเหมือนวัดสามยามเสียลาขึ้นห้องพระเสใสแก้วกัวก่อนดึง ให้คอยอยู่เที่ยงมันกันดกดัวเสื่อนเสมอ ให้คอยอยู่ดี เนื้อ มาหิงสาเสือกวางฟันละมอมมังทั้งกระแตกะห้องน้อยเยี่ยมสีห่างก็ห่างหาย เสียได้ดี อาสมน้อยที่เคยนั่งบำเพ็ญ สิห่างเห็นบ่มีวันสิไว้หันขึ้นคอง เคยได้ส่งสนานลังในวังสังบกบัดนานิมสิมังก็ห่างหี จางว่าบุพเพสางสันมาแต่ดามน้อยได้เพิ่งพาเพียงเล็กน้อย เสียลาง ก่อนละเดือ ก่อนละเนื้อ สิลางก่อนละเดือ บัดนี้ตกไหลย้อนสิยอก่อน จนเรื่องพระเวทกับสู่เบื้องเมืองเขาเก่าหลัง ของนครอีกข้างดกเป็นเทือที่สองผองประชาบ่มีทุกข์อยู่สุขเกษมสางสมบูรณ์ด้วยผู้ชนะน้ำท่าทุกทั่วทวนเรื่องล้วนดอกมวลยิน นครกันกระส่วนเสียนสี่สิบแปดพระคาถาเวสสันตาของเมืองราชธมเต็มตั้ง นิติตังบนจอมฟ้ามรณาพ้นผ่านร้อยยี่สิบวัสการอาวสานสู่ฟ้าก็จบทวงโซกระบวน พันคาถาทวนทวนในส่วนสิบสามกันพันละนามาคบสู่ประการวสานสิ้น องค์มุนินจอมฟ้าพระสัทธาเทพโปรดชาดกตัดประกาศเสียนประชุมเรื่องก่อนกล่าว เพียขเวดูก่อนทานมวลมัวภิกษุสงฆ์แต่ละองค์นั้นคือไผ่บัดชาติเฮาเดียวนี้ กงสนใจข้าวเจียปิตุลงผู้โลกสากลับมาเป็นพระบิดาสีสุทโธธนาทานการนี้ประเสริฐสม พุทธดียอดโอมการก่อนพระชนนี้ คือพระศรีมายายอดยิ่งยิ่งอ่าง มันสีนางนงแก้วแววมณีสีสง่าคือยโสธราหรือพิมพามิงแก้วผู้ไก่เกียงเจ้าพัมเพียงชาลีบานบาดเบือง ชาลีราชบาดเบืองได้แก้มพระลาหุนส่วนกันหาเป็นอุบลวันนาสง่าสีงามโกมชูชะโกพระไม้กับกายเป็นคู่แข่งเทวทัตผู้กันแกงกำสิเกี่ยวเกี่ยวพัง อามิตาชาตินานกับเกิดอุบัติมาหากเป็นนางกินจาบ่ละอาเว้นตองคนทั้งผองข้าวเกียกลับคืนมาเป็นพวกทานเคยห่วมกินห่วมทาน บารมีก็รวมกุศลสร้างห่วมมา เวสสันดรเจ้าฟ้าภูเขาป่าวงกรก็คือเฮาตถาคตเทศนาจาว จับสำเนาพ่อบรมครูเทพประกาศพระเลวชาติไว้ ก็เพียงน้อย บ่ว่าหลายนั่นดอกน้ำสามทาง ฟังคติบันทายอีกจักน้อยพอเป็นอย่างสดับมาสิบสามกันได้ภาคเพียรเรียนรู้ ฟังฟังด้วยเอาอย่างจับสำเนียงอย่าฟังเป่าพวกผู้สายก็ให้เอาอย่างพระเวทเพิ่นบางดกกันสร้างกว่ากุศล แม้นว่าพระมิ่งตนผู้เป็นพ่อสิโกรธา บ่ถือสาขนิ่งน้ำด้วยว่ากรรมเจ้าของสร้าง อีกอันหนึ่งประชาชนผู้มางคดีแดงนี้ละเทศองค์พระเวทบ่เชียดให้ถือไว้เหตุและผล ควรที่พระมิ่งตนสิใส่เดชกษัตริย์ต่างใส่ราชาธิปไตยต่อประชาชาวบ้านพระผู้บานเห็นเสียงเสียงประชานั้นเป็นใหญ่มอบประชาธิปไตยแก่พระสงฆ์ยกขึ้นตามพื้นระบอบธรรม ยอมลำบากยากลำหน้าที่สิสรรเสริญขอเชิญชวนนักปกครองให้ไต่ตองตามด้วยบ้านสีสวยเมืองสีโกงบ่โศกันขัดแย้งฟังแสดงมือนี้อย่าฟังเทียมไม่อิ่มใจ พวกแม่ออกทั้งหลายขอให้จำเชื่อไอ้ดอกเอาอย่างนางมัดสีปฏิบัติสามียาดาเทียงแทงทาง สัวเจ็ดที่ดีเจ็ดครั้งเพิ่นก็ยังได้เบาอยู่ทุกกะคอยไถ่ถูร่วมสมัครรักแล้วสิไล่เทียมกะบ่ควร เอาละสาลูกมวนมวนบ่มวนก็จำเป็นเห็นสิสวาวสานนานแถลงเพียงนี้ ผู้กวีคติขอพิมพ์ผ้าปอประพันธ์พางฝากคติเล็กน้อยดอกเพียงหน่อยให้หำห้อง อาตมา ผู้ที่มาเทศอนเป็นภาคอีสานเสียง หยุดสำเนียงว่าทาไว้แต่พอเพียงนี้เอวังที่เศร้าแลสุดกระแสสำเนียงเทศเรื่องพระเวทจุบแต่เพียงเท่านี้ สิลงแล ก่อนละอยู่